นี่ค่ะ พี่เตี้ยก็วางมองแล้วเนาะ นี่ นี่ มองใส่ปลานะ วางแล้วค่ะ ฮะ ไปทางไหนคะ มันยาวขนาดไหน ฮือพี่ จะถ้วยบ่ ทางเข้ามาใส่มองค่ะ เจ้าจะไปพู้นมันน้ำเลิกได้ เลิกก็บ่ย่าน เอาแล้วแต่พี่เตี้ยดอกค่ะ ค่อยๆ เดินเด้อ เฮาเฒ่าแล้วบ่เหมือนคนหนุ่มได เออ ผลาดขี้เถ้าได้ ผลาดก้อนหินนะ มันสิไปมื่นขี้เถ้า มันสิผลาดปากคาบก้อนหินน่ะนะ รู้จักอยู่บ่ปากคาบก้อนหิน ฮะ โอ้โห <laughs> พี่เตี้ยเอ้ย มีแต่พุงกับพุงอะ <laughs> ขนาดพุงอย่างนี้มาดามยังมาจอบเบิ่งเด้อ <laughs> ขนาดพุงอย่างนี้หัวล้านๆ <laughs> ยายก็ไม่ค่อยไว้ใจนะเว้ย ผู้ชาย <laughs> ผู้ชายเว้ย ไม่เหมือนผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงแบบยายนี่ เออ รักเดียวใจเดียวค่ะ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่กระทำค่ะ <laughs> แกล้งค่ะนี่ค่ะ แกล้งแห่งความรักในอดีตครั้งเมื่อก่อนค่ะ ที่ยายกับอันพี่เตี้ยรักกันใหม่ๆ แล้วก็มาทำแปลงผักอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย ตรงนี้ แต่ตอนนี้มันรกรุงรัง เนี่ย ตรงเนี้ย ยายก็มาทำแปลงผัก ปลูกกะหล่ำ หัวปลี หมากบวบ หมากเงาะ เอ้ย หมากบวบ หมากถั่ว หมากเขือ หมากพริก มีครบหมดเลยเนี่ย ตรงเนี้ย นั่น ข้ามไปนั่นอีกเนื้อหนึ่งเนี่ย แต่ตอนนี้เขาทำเป็นนาแล้วเนี่ย เขาทำไร่ทำนาแล้ว ก็เลย วันนี้ก็เลยมาย้อนอดีตว่า ยายก็ถามว่า ถามไอ้รถ แม่บักเล แม่บักบุญรอดว่า พี่เตี้ยไปไหน พ่อสูไปไสวะซั่น พ่อมึงไปไสวะ จักแล้ว เห็นลาวขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาเลยถืออีหยังมา ว่าซั่น ถือหยังวะ ถือเงินหรือถืออะไรวะ จักแล้ว เห็นถือกระเป๋าดำๆ ว่าซั่น ลูกสาวข่อยก็ได้ ข่อยก็เลยติดตามมา เออ ตอนแรกข่อยก็เบิ่งอยู่ประตูมันไปทางไหนวะ โอ้ มันขี่มอเตอร์ไซค์คันข่อยซื้อให้นั่นน่ะ มาค่ะ ออกมาค่ะ ออกมา ออกมานอกโรงเรียนค่ะ เลยบ้านไอ้ ไอ้บักนกอะ เลยบ้านบักนกจกจอกมา ข้อยว่า มันไปสิใดวะ คือเห็นแวบๆ ยายวะ ไปไสน้อวะ ยายก็เลยจอบมา โอ้ ลงมา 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 ยายก็เห็นมอเตอร์ไซค์จอดอยู่แก้งค่ะ นี่ จอดอยู่แก้งนี่ค่ะ ยายก็ไม่ค่อยมั่นใจเนาะ เอ้า เราก็ไปนครปฐมตั้งหลายวันเนาะ ก็ไม่ค่อยไว้ใจผาชีบอกตรงๆ ผาชีค่อยขี้ร้ายก็จริงเด้อ แต่เขามีสมบัติพัสถานเยอะแยะนะ มีที่ดินที่ดอน โห เยอะแยะ สาวๆ รุมตอมนะ ตอนหนุ่มๆ แต่ก็ไม่สู้ยายค่ะ ยายเอาไป เห็นว่ายายเงียบๆ ก็ฟาดเรียบนะเจ๊ะ ก็ยายก็เลยติดตามมา ติดตามติดต้นก้นมาตลอด แต่ว่าผาชีค่อยบ่ฮู้ดอกว่าค่อยตามเพิ่นมาเนาะ ข้อยก็มา มา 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 มอเตอร์ไซค์จอด ข้อยก็เลยถ่ายกล้องมอเตอร์ไซค์มา ถ่ายรูปมาจนมาแล้วก็มาเห็น กกน. แล้วก็รองเท้าแตะ เอาวากว่า ห้วย เจ้าของมันไปไสวะ ยายก็ไม่ค่อยไว้ใจ มา ข้อยก็ซูมไปหาเบิดทั่วตะพังนู่นตะพังนี่ก็บ่เห็นผาชีค่อย ที่ไหนได้มายืนแอ๊กแป๊กอยู่ข้างหลังค่อย เอาตกกระจาย โอ้โห ก็นึกว่ากิ๊กเอาไปรับประทานแดกแล้วค่ะ แต่ที่ไหนได้ยังอยู่ เออ ค่อยยังชั่วว่ะ นี่แหละ ที่ไหนได้เพิ่นมาใส่มองค่ะ รู้จักมองบ่ มองไม่ใช่ลี่นะคะ มอง ใส่มองปลาซิวค่ะ ตัวใหญ่ไม่จับ และยายไม่กินปลาตัวใหญ่ค่ะ ถ้าอยู่ในภัตตาคารกินอยู่หูฉลาม แต่ว่าอยู่บ้านนอกยายชอบกินปลาช่อนปลาซิวค่ะ ยายก็เลย ผาชีเพิ่นก็เลยมาใส่มองนะ มอง เธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง <laughs> หากเธอไม่สวยพี่เตี้ยไม่มอง หากเธอไม่แจ่มพี่เตี้ยไม่จ้อง พี่เตี้ยจะไม่มองให้หัวใจเต้น <laughs> รักเธอยิ่งกว่าเดือนเพ็ญ ฉันช็อกแทบหัวใจเต้น ยังไงพี่เตี้ยเพิ่นก็ไม่มอง มอง มองเธอ เธอสวยน่ารัก พี่เตี้ยจึงได้มอง ต่อให้เทพีที่อยู่บนฟ้า ต่อให้สีดาก็ยังเป็นสอง พี่เตี้ยก็ยังไม่มอง แต่ที่ไหนได้มาคิดเห็นยายจำลอง พี่เตี้ยเพิ่นก็ไม่อยากมอง เพิ่นก็ต้องมอง เอ้า ยังบ่ถืก บ่คือเฮ็ดจังซั่นล่ะพี่เตี้ย ถืกแล้วตัวหนึ่ง จริงหรือเปล่า ท้องเจ้าก็พอปานอีตาโพชกเนาะ อันนั้นบ่ปลาน่ะ ชิเลอ ปลาผา ว้าย พี่เตี้ยได้ปลาผาว่าซั่น
ปลาขาว
ปลาขาว ระวังเด้อพี่เตี้ย ปิงนะสิเอาไข่เจ้าไปเด้ เจ้าสิบ่ได้ไข่มาฝากข่อยเด้อ ดูดีๆ นะ ดูดีๆ ดูดีๆ ยิ่งมีของดีให้เห็น โอ้ ปลาบ่อะนะ บ่พี่เตี้ย อย่าว่าได้ย่างไปย่างมาแล้ว <laughs> ผ้าแพรหลุดลงนะฮะ โอ้โหย เห็นบักจุดสองห้อยเลยนะ <laughs> รู้หรือเปล่า FC จุดสองห้อยคืออะไร <laughs> บ่อยากเว้า <laughs> เว้าแล้วชุมเจ้าสิได้หัวค่ะ เราไม่ได้เอามาปลาช่อนปลาซิวเนาะ นี่แหละค่ะ มองเธอสาวสวย ฉันจึงได้มอง หากเธอไม่แจ่ม ฉันจะไม่จ้อง จะไม่มองให้หัวใจเต้น นี่ค่ะ <coughs> บ้านเรานะ บ้านกกอกนี่ค่ะ เราไม่มีกับข้าว ก็ถือมองมา จะได้มองนะ เราไม่ต้องจำเป็นต้องไปเสียเงินดอกนะคะ เราก็ไม่ต้องจับปลาใหญ่ จับปลาตัวน้อยๆ นะคะ FC สุดที่รักของคุณยายนะคะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณและขอบใจ FC ที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาแยง มาติดตามเรื่องของยายจำลองคนโก้สุริโยบ้านกกอก ช่องยายจำลองนะเป็นช่องน้อยๆ นิดเหมือนขี้เล็บค่ะ แต่ยายจำลองขอร้อง FC ทุกเครือข่ายนะคะ ทั่วโลกทั่วประเทศไทย โปรดมากดไลค์กดแชร์กดติดตามคุณยายตาดำๆ คนนี้เด้อ กับพี่เตี้ยค่อยนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย thank you มาริคุดจุดกระดิ่งค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย ไปก่อนเด้อ